โอ้ย เดี๋ยวมาฮ้อนจะอี้เนี่ยวันเนี้ย โอ้ย ฮ้อนบ่ไหว เอ้ย น้ำหยังมาเหลือบะจิกบะจอกอี้ บ่มีขวดไหนเต็มสักอย่าง ใผหยังมากิ๋นจะอี้เนี่ย
บ่ใจ้ของเปิ้นเน่อ ไปถามละอ่อนเขาเลยเน่อ เปิ้นกิ๋นน้ำหมดขวดตลอดเลยนะ บิว ปี้ปุ้ยมันจ่มละอ่อนเขากิ๋นน้ำหมดหมด จะใดน่ะ
ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นเด้ออะตอม เนาะ ของผมก็มีนี่เนาะ น้ำผมเนี่ย ผมมีกาติดไว้นี่ละ
ก็แน่ เฮาก็กิ๋นหมดขวดแน่ แต่ละอ่อนเขาแน่กิ๋นบ่หมดแล้วก็แจ่ตู้เย็นไว้หั้นน่ะ ใผเป๋นใผก็บ่ฮู้ เดี๋ยวรอเขามาถามเขา
ผมมีกาของผมไว้เนี่ยแล้วเนี่ย
แน่ เฮากิ๋นเฮาก็หมาย ปี้ปุ้ยเขากิ๋นก็หมายเนี่ย ละอ่อนเขาบ่หมายเฮ้ย
เออ น้อง ตะกี้อ้ายได้ยินปี้ปุ้ยกับไอ้ก็อะตอมเขาจ่มอะ ว่าไอ้ก็ใผกิ๋นน้ำบ่เสี้ยงไง ดีนะของอ้ายอะ มีสติกเกอร์ติดแต่มาอันนี้เรียบร้อย เขาได้จ่มอ้ายแม่ฮัก ตั๋วลองผ่อเด้อ ลองผ่อของอันไหนของตั๋วนะ
โอ้ย เนี่ย ขวดน้ำส่วนตั๋วละ ลองไปถามน้องมาดูดิ
อ๋อ เนี่ยมันก็มีสติกเกอร์อยู่แล้ว นี่ก็หมาย นี่ก็หมายเนี่ย ก็มีเจ้าหมดเหรอ แล้วตี้มันเหลือป๊อดแป๊ดนั่นของใผฮะ
โอ้ย ไปถามบิวมาละ มันดูเหมือนเจือมันเหรอ
ก่อนนะ